สบายดีสบายดีพี่น้องบัดสุกุลสุขคนมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้องบ่าวหมีพาแซบ ก็คืออยู่ในซ่องเฒ่าแม่คือเก่าเนาะ หลายคู่หลายคนสิงง บ่าวหมีคือว่าโพซ่องนี่ ทำหน้าที่แทนเฒ่าแม่เพิ่นพี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นก็อยู่ในบ้านนี่แหละ ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็บ่ได้มีอิหยังมากมาย ก็อยู่ในครัวคือเก่า สมกับชื่อซ่องพี่น้อง เฒ่าแม่พาแซบ บ่ได้ไปไสมีแต่กินอย่างเดียว กำลังเตรียมอาหารเช้าพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สองเมื่อวานวันที่หนึ่งวันแรงงานเนาะก็เป็นวันหยุดของหลายๆคน มื้อนี้ก็เป็นวันที่สองวันหวยออกพี่น้องวันรวยอีกแล้ว กับข้าวของเฮามื้อนี้ก็ กำลังเตรียมย่างอยู่พี่น้อง อันนี้สิเป็นย่างเครื่องในหมู มีแต่เมนูหมูหมู สิเป็นลิ้นหมู เครื่องในหมู เนาะ ตามด้วยหน่อไม้พี่น้อง ช่วงนี้อยู่ในฤดูฝนหน่อไม้เริ่มออกแล้ว สังเกตเบิ่ง หน่อไม้ต้มเรียบร้อย ต้มกินกับแจ่วเนาะ แจ่วพริกดิบแจ่วปลาแดกบ้านเฮา แต่ว่ากินกับแจ่วกะปิก็แซ่บเด้บ่มีก็มักอยู่ ต้มหน่อไม้ กินกับ น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอดจังซี่เนาะ อยาก ปอกแล้วเรียบร้อย หน่อไม้ต้ม ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ฮ้องหึมหึมแต่ว่าตกน้อยเดียวแซดแซด เตรียมอาหารเช้าอาหารบ้านๆพี่น้องจักสิไปหากินอีหยัง ของกินก็มีแค่นี้แหละวนเวียนอยู่กับหน่อไม้ สุกเรียบร้อยแล้ว ย่าง ของกินซุมื้อนี่ก็ ยามไร่ยามนายามฝนสิบ่ค่อยอึดแนวกิน ช่วงนี้ก็สิมีแมงจีนูนหน่อไม้เห็ดกำลังออก เอื้อยเราไปหาเห็ดมื้อเช้านี่แต่ว่าบ่เอ่อบ่ทันได้มาดอกบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ ไปกับน้องมอส พู้นแหละเพิ่นไปหาอยู่อั่น ทางหน้าน้องมอสพู้น หน่อไม้ต้มพี่น้อง โควิดระบาดไปในเมืองบ่ได้ ซื้อของก็ไปบ่ได้ หมูเขาเจ้าก็ยาขายนั่นแหละยาบ้านสะจอยอ่ะ เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่มีหม่องไปขายนะ เพราะห้ามออกจากหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน หน่อไม้กำลังออก
ใช่ละหมอเนี่ยโอ้ยอย่านาง ที่ใช้ยานางเลยเอามาสูบ
สุกแล้วพี่น้อง
อ้าโตพี่น้องเอ้ย
ย่างเนื้อหมู เครื่องในหมูพี่น้อง
บ่าวมีตื่นมากเข้าครัวโลดนะเนาะ คนขยันขันแข็งนี่
กับข้าว
ตื่นมากเข้าครัวโลดเอื้อน้อง
อันนี้สิเป็นลิ้นลิ้นหมูพี่น้อง
เอื้อน้องน่ะไปทางใดหาเห็ดเบิดบ่
เราไปหาเห็ด
โอ้ย
มาลุ้นว่าสิได้หรือบ่ได้ เขาเจ้าเอาเห็ดออกพี่น้อง
อ่า
แต่ว่าหรือว่ามันออกเป็นบางหม่องกับบ่ฮู้มื้อก่อนน่ะเอื้อยอยู่บ้านก็ไปหาแต่ว่า
พระเจ้า
บ่ได้จักดอกเนาะ
อ่า จะสิได้บ่ได้เลยนี่ก็ได้ ไปลองเบิ่ง
อันนี้เป็นเนื้อหมู กินกับข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำแจ่วปลาแดกพริกดิบเนาะคือสิแซ่บ
อืมหมักพริกดิบก็มี
อาหารบ้านเฮา
พริกดิบก็มีนะ
พอหันมาทางนี้พี่น้องเฒ่าแม่เพิ่นสิซุปหน่อไม้
อ่าสิซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุปหน่อไม้เมื่อวานนี่แกงจีนได้อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮากินไปแล้วพี่น้องเลย
แต่ละมื้อก็ มีเมนูหน่อไม้ซุมื้อพี่น้อง
เนาะ กินไปสิแล้ว
บ่จักแกงบ่จักหมกบ่จักต้ม
กับข้าวเมืองข้าวหน้ากับข้าวบ่ได้
เมื่อวานนี่ก็แกงหน่อไม้
กินหน่อไม้หน่อมันไปแนวนี้แหละ
อันนี้ก็คือหน่อไม้ต้ม เนาะ
หน่อไม้ต้มแล้วสิซุป
ต้มแล้วเราสิมาซุป
อืม
ซุปนี่เขาใส่หยังแหน่แม่
ใส่ คันคันเฮาอยากใส่งาแล้วแต่ผู้มัก
ซุปใส่
ใส่งาแล้วก็ใบผักแป้ ตำยานาง
ไปมาไง
ตำยานางอูใส่
มาดูย่างผมนะเว้ย
คันบ่มีบ่ใส่งาก็ในหมักแตงหมักอื้อ หอมคือกันกับงา
มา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 ผม
แต่ว่าหน่อไม้ต้มเฮานี่มันเป็นหน่อใหญ่หน่อ หน่อนางขาวพี่น้องมันหวานเด้
อ่า
หน่อไม้ธรรมชาติบ่คือหน่อไม้ดองเนาะ
บ่หน่อไม้ดองนะเฮาบ่ได้กินพอค่ำปีนี้
อืม
บ่ได้กินพ่อแนงพ่อปุกเลยกินแต่หน่อไม้สดอยู่เบิดปีพี่น้องเลย
จักหน่อยแห้งก็สิออกหลายเพราะว่า
หน่อไม้ไปบ้าน
ฝนก็เริ่มตกซุมื้อ
หน่อไม้ไปบ้านเฮาสองกอนี่เด้กินอยู่เบิดปี เขาหายามใดก็ได้อยู่ตลอด
นี่พี่น้องสังเกตเบิ่ง หน่อไม้ เห็นแล้วอยากกินกับแจ่วกะปิเนาะพี่น้องน้ำพริกกะปิทอดปลาทูขึ้นมาโอ้ยคือสิแซ่บ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ย่างหมู เนาะ แซ่บๆพี่น้องเท่าแม่กำลังสิซุปหน่อไม้ เนาะ
สบายดีพี่น้อง
หน่อไม้กะ
ซุปหน่อไม้
ตำยำน้ำยานางใส่แล้วก็ไป ต้มกับใส่น้ำปลาแดกแน่หน่อยนึงเนาะ
ต้มใส่น้ำปลาแดก
แล้วสิมาซุป
ต้มใส่น้ำปลาแดกแล้วก็ มาใส่เครื่องปรุงแล้วแบบนี้
ก็สิปรุงใส่พริกป่น ใส่ผงชูรส แล้วก็สิใส่หอม หอมไอ้ผักแป้น
ปลาโตปลานี่จะเฮ็ด
เพิ่นว่า ผักแป้นหรือว่าไอ้ผัก หยังกุ้ยส่ายนั่นเอง
ใส่มะพริก
กินกับผักอีเลิศบ่แม่
โอ้ยเออ มะพริก
ผักอีเลิศอีเลิศหรือว่าใบสะพูนั่นเองอาหารยุคโควิดก็สิมีแต่ หน่อไม้แต่ละมื้อ
กินแต่หน่อไม้พี่น้องไว้ว่านนี่ก็แกงมื้อนี่สุก
มื้ออื่นชุดไซสิเป็นมกอยู่
อืม มื้ออื่นนี่สิ ยันมกมื้ออื่น ใส่มะพริกป่น
ซุปหน่อไม้
พี่น้อง เผ็ดจะบ่ได้
แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าไอ้พ่อแม่แล้วสิใส่
เอาเอามีดมาด้วย
ในมัก ในมักแตง
มีดมาด้วย หอมนี่กะ
ใส่ในมักแตงขั่วป่นเนาะ แล้วแต่ผู้มักบางคนก็สิใส่ในงาขั่วมันก็สิหอม
เออ แล้วแต่ผู้
บ้านเฮาน่ะส่วนใหญ่สิใส่ในมักแตงหรือว่าในมักอือ
อ่าอ่าในหมักแตงในหมักโม่ ได้เบิด หอมมันนี่กะ กะสิเป็นผักแป้นพี่น้อง
ผักแป้นคนไทยเขาเอิ้นว่าผักกุ้ยช่าย ใส่ซุป
ผักแป้นนี่
หน่อไม้หรือว่าซุปเห็ดบดเนาะแม่
ผักแป้นนี่ใส่ได้หลายแบบได้ ใส่ซุปหน่อไม้ใส่ซุปเห็ดบด กินกับตำมะคุ่ง
อืมเอาบางคนเขาคั้นส้มก็ได้บ่แม่
ผักแป้น ได้แล้ว
อืม
ตัดขั้นสมมาก็คือเอาขั้นผักบัวนี่แหละ
อืม
ขั้นผักบัวผักเสียนผักกาด
คั้นส้ม
ขั้นสมก็เป็น ใส่ได้หลายอย่างอยู่ได้ผักแป้นนี่
อืม
อันเวลาอัน ลูกน้อยอันนี้แต่แต่ก่อนเนาะ ผู้ใดอันมีลูกน้อยนี่ก็เป็นหวัดตันดัง ตันดังแห้งแล้วก็ หายใจยากบาดนี้แล้วก็เอาผักแป้นเอามาหยองหยองหยองกับแป้ใส่กระหม่อม
อืมเป็นเป็นยาพร้อม
แป้ใส่กระหม่อมหัน เป็นยาเพาะพี่น้อง
สมุนไพร
อืม แล้วก็มาหยองใส่กระหม่อมแล้วก็อาหารใจหมอน
อันซุปหน่อไม้เขากินกับมันใบไผ่เลิศบ่แม่
อืมกินกับผักอีเลิศ มะเขือ มะเขือน่ะแม่ลบนะหมากองอยู่
อันนี้แจ่วพริกดิบพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่ปลาแดกว่าสิใส่ตอนปลาแดกนำ แซ่บให้พี่น้อง
ใส่อันตำในแตง
อันนี้ในแต่งขัวป่นพี่น้องมันสิกลิ่นหอมได้หอม
หอมคืองานนี่แหละ
อืม เวลาซุปเห็ดซุปหน่อไม้หรือซุปมะเขือนี่ใส่ เนาะใส่แทนในงาแต่ว่าในงาก็สิหอมอีกแบบหนึ่ง
อืม
ซุปหน่อไม้เรียบร้อยเลยพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักบางคนก็ซุปหน่อไม้ก็สิใส่ ต้นหอมผักชีไป
อืม
อันเนี้ย เพิ่นใส่ต้นผักแป้น
มันหักอันแต่ว่าเฮาน่ะบ่มักพี่น้อง ใส่หอมผักชีคือลูกชายเฮาเว้านี่เฮาบ่มัก มันบ่แม่นแนวมัน แนวมันเข้ากันนี่ผักแป้
หอมแต่ละอย่างมันก็สิ ใส่คนละอย่างพี่น้อง
อาชิมเลย
เรียบร้อยแล้วซุปหน่อไม
ชิม ชิมลูก้ พี่น้องซุปหน่อไม้
เรียบร้อยแล้วซุปหน่อไม้สดมื้อนี้กับข้าวเช้า
อืม สวยมาตักบาท
พี่น้องมากินนำกันเด้อกับข้าวเช้ามื้อนี้เนาะ
อ่าโตแซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเลย
ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยมื้อนี้หวยออกเฒ่าแม่ได้ตัวใดแม่มื้อนี้
แซ่บเป็นแซ่บ โอ้ได้โตเด็ดโตดีกาจะลืมแม่เด้อ
เฒ่าแม่แล้วก็ยังบ่มีตัวเด็ดอยู่
โอ้ ยังยังสมอยอยู่อย่าลืมแม่เด้อเพราะได้ซื้อหมากซื้อผู้
รอพังแบบไอ้บัตรสวยๆแล้วอันเจ้ามือมาก็ฮู้ดอกว่ามีตัวใดตัวเด็ดเขาอันซื้อกันตัวใดพี่น้องขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ
ได้โตเด็ดโตดีก็ได้
วันที่สอง พฤษภาคมหวย ไทยเนาะ ไปแล้วจ้า
สบายดี